ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับพ่อเอ๊ะ ภักดี ระเบียบวาทะศิลป์เสริมทัพหมอลำดารา 100% น้องลีน่า จิดาภา นางเอกหมอลำลูกเคิงไทยเยอรมนีวัย 17 ปีบุ้ยสวยใสน่ารัก ออร่าพุ่งออร่าปังมากๆ มันสิเป็นแค่ใด มันสิเป็นขนาดใดปะจิระเล่นจิระเล่า มาสิพาไปเมืองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับ พี่น้องข่อยต้องน้องเงี้ยวๆข่อยต้องลากเสียงเลยพี่น้องครับเพราะว่าอย่างหมอลำดาราอยู่ที่คณะระเบียบวาทศิลป์ โอ้ย เต้าหยอง เต้าท็อป อีกหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผม ล่าสุดนะฮะมีน้องลีน่าจิดาภา เป็นลูกเคิงไทยเยอรมนีมาเสริมทัพปาด สวยอิหลีงามอิหลีพี่น้องครับผมข่อยนึกว่าเป็นนางแบบข่อยนึกว่าเป็นดาราแต่ว่าสุดท้ายพี่น้องครับผมมาเป็นหมอลำร้องหมอลำกันเลิศทาฟ้อนทาร่ำนี่โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องเล่านี่นะครับผม Facebook Fanpage ทาง ระเบียบวาทะศิลป์นะฮะออกมาบอกเองเลยพี่น้องครับผมคุณวาจังสี่นะฮะเดี๋ยวนุ่มจิระสิวอซูฟังแต่ว่าอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะติดตามช่องจิระเล่นให้หนุ่มจิระด้วยกันแล้วกันนะครับระเบียบวาทศิลป์บอกว่าจังสี่พี่น้องครับสุดฮือฮาพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์เปิดตัวน้องลีน่าจิดาภานางเอกหมอลำลูกครึ่งไทยเยอรมนีวัย 17 ปีลุกดาลานางงามออร่าพุ่งเสียงร้องเสียงรำสุดปังล่าสุดเดินสายโชว์กับระเบียบวาทศิลป์หลายงานแล้วแฟนๆตะลึงถึงทั้งหุ่นทั้งความสวยอุ้ยอนาคตดังกระหึ่มแน่นอนว่าสั่นตัวพี่น้องครับผมแล้วก็เป็นภาพสุดหมอลำสีสมของเพิ่นพี่น้องครับผมสวยอิหลีปังอิหลีแต่บัดที่นี่พี่น้องครับผมเอาจังสีดีกว่าสวยอิหลีหรือเปล่าจริงหรือเปล่าปังหรือเปล่าเฮาเมืองแค่ภาพหนึ่งบ่ได้เด้เราต้องมาดูวิดีโอด้วยนะฮะว่า สวยจริงหรือเปล่าพี่น้องครับผมมื้อนั่นนะฮะน้องลีน่าเนี่ยกลับไปขึ้นเวทีเลยนะครับผมบัดที่นี่ไปขึ้นเวทีก็พ่อเอผุนเด้มีพ่อเอมาพร้อมเด้พี่น้องครับมาเมืองไปพร้อมกันนี่ พูดนะ ข้างๆพ่อเอเป็นไงยืนอ้ายยิ้มใส่กล้องอุ้ยสวยอ่ะ จมูกนิดๆหน่อยๆคมๆดี พ่อให้ร้องเพลงบอลูกไอ้ให้ล่ำหน่อยจักหน่อยเนาะฟังเสียงล่ำด้วย บุย หลงมนต์คนสีซ้อ อ่ะให้เมืองพาไปดีกว่าพี่น้องครับผมเดี๋ยวเพลงนี้ขอติดลิขสิทธิ์นะฮะ ไว้ฟันคือเรื่องสวยดีแท้อันนี้ไม่แน่ใจว่าความผิวเนี่ยขาวมากเพราะว่ากล้องและไฟหรือว่าผิวน้องขาวสวยอีหลีพี่น้องครับผมแต่ว่าผิวดีผิวเนียนคักป๊าด โอ๊ยตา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 ยข่อยสลัดสะอ่อนข่อยละอ่อนซ้อนน้ำพี่น้องครับ อ่ะดูหล่ะฟังเสียงนั่งไปคร่าวๆดู เออ สืบไปสืบมาพี่น้องครับผมน่าจะเป็นพี่สาวของน้องโซเฟียเนาะเออดีได้ล่ะน้องลีน่าอยู่ระเบียบวาทะศิลป์น้องโซเฟียอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นสิบอกเออ แต่ว่าแน่ใจว่าเป็นพี่น้องกันอีหลีหรือเปล่าแต่ว่าหนุ่มจิระไม่ได้มีข้อมูลนะฮะแต่ว่าเห็นมีน้องแบบโซเฟียไปเล่นน้ำหอมนี่อุ้ยจังหวะทาฟอนทาล่ำพี่น้องครับผม หวานแห้งหวานจ้วย เลิศอ่ะโอ้ยอ่อนซ่อน ดังดังแน่นอนไปไกลแน่นอน นี่ อะฟอน เออ อุ้ยเลิศอ่ะ ป้าดคือปังแถววะ คืออยากให้ฟังเสียงอยู่มุ้เจ้าเข้าใจครับบอเดี๋ยวเจ้าคือถือว่านุ่มจิระจากมีตะบอกแต่เจ้าคือไม่ให้ข่อยฟังเสียงแล้วลองแน่ มันสิติลิขสิทธิ์ส่วนตัวถ้าเกิดเปิดในช่องข่อยพี่น้องครับ มุ้เจ้าถ่ายไปฟังหน้าเวทีหน้าสดๆหน้าเวทีได้เลยนะฮะ นี่ ตากก็สวยเนาะ แต่ข่อยมักผิวเล่าไหมพี่น้องครับผิวเล่าคือขาวครับแต่เป็นตะออนซ่อน พ่อเอผุนฟ้อนอยู่ไกลๆผุนนะพี่น้องครับผมเออโอ้ยเป็นตะออนซ่อนพอข่อยคักพี่น้องครับ คุณพ่อเอข่อยน่ารักน่ารักพี่น้องครับพ่อข่อยก็ได้นะฮะนี่ อันนี้คือเป็นชุดแบบว่าคือเป็นร้องโชว์ร้องเพลงซื่อๆเด้เดี๋ยวสิมีชุดให้ตอนใส่ชุดล่ำให้เมืองพร้อมพี่น้องครับผมเป็นชุดหมอลำนะฮะบอกเลยว่าชุดหมอลำกับปาด คักอีหลีปังอีหลีอลังการอีหลีนะฮะ นี่ โอ้ยงามอ่ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอีหลีสะอ่อน นี่ โอ้ยฟอนมาเนี่ย เออ เอ้ยเอาเดี๋ยวถ่ายจะเข้าหนึ่งสิภาพไปเมืองเป็นแบบว่าเป็นชุดล่ำพี่น้องครับกับสีออกสีเนี่ยเนาะอันนี้ชุดใส่ยังเกาะชุดใส่รองเพลงนี่เป็นชุดใส่สีแดงจักหน่อยเนี่ยแต่ชุดล่ำอันนี้พี่น้องครับผมออกมาทางสีชมพูหวานหวานหวานจืดจ้วยหวานขึ้นหนาเพิ่นนี่แหละพี่น้องครับผม เบ้ย เออ เอ้ย คือว่าฟอนเกี่ยวพ่อเอในลูกหรือว่าให้พ่อมาฟอนเกี่ยวลูกในลูกต่อ <laughs> เอา ไปเมืองตอนล่ำดูไปเมืองตอนล่ำดูมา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 อยากเห็นใส่สุดตอนล่ำเราตอนนี้พี่น้องครับผมช่วงขึ้นล่ำนะฮะ สีสวยแค่ใด เออฟ้อนลูกหวานเอ้ยฟ้อนหวาน นี่อาล่ำป๊าด สะออน พ่อยกผมขึ้นสูงๆเห็นว่าพี่น้องครับผมพูดน่ะ ฟันกับสวยเรียกกันงามงามจมูกแล้วสวยแห้งเนาะอันนี้จมูกจริงหรือทำหมอไหนลูก <laughs> เออหวานหวานโอ้ยอ่อนซ่อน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  สะอ่อนแห้ง เออ ใครว่าดัง อีกไม่นานเขาว่าคนนี้ดัง คอยการันตีให้เลยนะครับผมทั้งหน้าตาทั้งรูปร่างทั้งเสียงร้อง อยู่กับพ่อเอะอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์เกิดแน่นอนปังแน่นอนพี่น้องครับผมเอานี่คือเรื่องราวของน้องลีน่าจิดาภานะครับผมถือว่าเป็นนางเอกน้องใหม่ในวงการหมอลำพี่น้องครับผมแล้วก็มาอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์เดินสายโชว์กับระเบียบวาทะศิลป์นี่ก็คือหลายงานแล้วพี่น้องครับผมเป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนคลับแฟนเพลงหนาเวทีนะฮะหวังว่า มุเจ้าสมัครเรื่องเล่านี่กันแล้วกันพี่น้องครับผมเอาผู้ใดมากับกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อเอเป็นกำลังใจให้ระเบียบวาทะศิลป์รวมถึงศิลปินสุภูสุคนรวมถึงน้องไมค์คนนี้ก็คือน้องลีน่าจิดาภาวาสันตัวลูกครึ่งสาวไทยเยอรมนีวัย 17 ปีพี่น้องครับผม สะอ่อน มาความสามารถนะฮะ เอ้าไปดีกว่าพี่น้องครับผมก็รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามา สิเวาสู่ฟัง สวัสดีครับ